อ่าพร้อมพร้อมพร้อม
อ่าเริ่มเลยครับ
ดูเหมือน มีดเขาคมดูเหมือนไม้อ่อน
อ่าเจ๋งเมืองแพร่นะครับลูกหลานบ้านลำพองนะครับ
แข็งแล้วแข็งแล้ว แก้วเราอยู่นะแก้วเราอยู่นะ อันนี้แข็งแล้วนะ มีดเขาคมดูเหมือนไม้อ่อน
ไปไปต่อไหม
ต่อเลยครับต่อเลยครับต่อเลยครับ
ไปแล้วครับมีด มีดแหวกไปแล้วนะครับ
สองสามสี่ห้า หั่นได้สิบแต้มพี่
อย่างน้อยเอาสิบสองแต้มไปก่อนนะ
ได้สิบสองแต้มก็ยังดีครับ
อ้าวขอเพียงเชียร์หน่อยครับขอเชียร์ อยู่ อยู่ข้างกำแพงนะครับ
เสียนะเอาขิงอ่ะ นิดเดียวไปพุทธใช้เชือกนะนิดเดียวเกียดหลงมาคุกกันนะ
เลยเนาะ
ประวัติศาสตร์ตั้งร้อยแล้วนี่นะ
ไม่ไหวก็กลับเลย ไม่ไหวก็กลับเลยนะครับ
เอานี้ขาดเถอะพี่อ่า
หนึ่งนาทีสี่สิบหกวิ
เออนิดนึง อ่าได้สิบแต้มมา อ่า พี่อีกทีนึงอีกทีนึงสับก็ได้ อ่า
โอเคนะต่อไปครับ
ลบ ลบ มึงลบมันเลยพี่ ฟันกันพี่
สวยงาม
เต็ม
หมดหกขวด
สเต็ปสวย
โอ้สวย สวยนี่
ยกก้นด้วย
ลบหมดเลยครับ
ห้ามสามห้ามสาม
แต่ที่แน่ๆหมดเลย
ไปดิไปยิงเลย
ไปเลยไปเลย
ไปยิงเลย
ไปหมด
ยังไงก็ได้อย่าให้ขาดกล้อง กล้องแข่ง เจ๋งสู้สู้เจ๋งยอมยัง
เอากองเชียร์ว่าไง ขอกำลังใจหน่อยครับ
ยังได้ลงอย่างเนี้ย
สิบเอ็ดครับ
เดี๋ยว
เอาเอาวัดนี่มา เอาไว้วัด
จะหมดเป็นสนามแปดแล้ว
เอาฮะ
รอบนี้รอบนี้ไม่ได้กินครับ รอบนี้กินมานิดเดียว
เหรอ
ครับ รอบสนามแปดตีสี่มั้ง
นึกว่า โดนจับหนักเหมือนสนามแปดอีก
อ๋อรู้รอบอีแอมนี้ไปนอนทันครับ นอนสี่ทุ่มครับรอบเนี้ย แต่ก็จะหมดอยู่เชือกเหมือนเดิมแหละ
ว่าให้เนาะ
เจ๋งพวงมะนาว พวง มะนาวมันมี
เอาสารเขาบุ๊กเขา
เจ๋งสู้สู้
เอียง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 
ครับ ห้าแต้ม เต็มห้าแต้ม สิบแต้มเก็บไม่ได้สูง หมายสุดท้ายหมายสุดท้ายมาดูเก่งจะเก็บแต้ม เฮ้ยจับมือเอามือจับมือเวลาเหลือน้อยแล้ว เวลาเหลือน้อยแล้วเร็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 วอีกสามสี่นาที สี่นาทีกว่าหมดหรือยังหมดหรือยัง หมดหรือยัง หก ห้า สี่ สาม สอง ห้าสี่ สามสอง หนึ่ง เอาเรียกกัน เอา
ไปเขายิงไปเขายิง
ห้านาทีนะห้านาที
ห้านาทีเก้าวิ
ห้านาทีเก้าวินาที ตรวจมีดมีดเหลือมีดเหลือ
โอ้ยไม่เลยบินเลย
บอกบอยเลยบอกบอยเลย
ขอเสียงปรบมือให้เจ๋งเมืองแพร่ด้วย ลบสิบแต้มเวลา overtime